โหมันเกินไปเปล่าครับไอตัวนี้มันตัวโคตรใหญ่เลยครับ มันใหญ่กว่าไททันอีกมั้งเนี่ยไอตัวเนี้ย ใหญ่ สู้ไปครับผมมันน่าจะเป็น boss นะไอหมอนี่ boss ตัวโคตรใหญ่ครับดูหน้ามันดิวู้อย่างกับเอเลี่ยนครับตัวเป็นไดโนเสาร์คอยาวที่แบบ ใหญ่โคตรโอ้โหดูพลังมาอลังการจัดๆครับไงโคตรเพื่อนเราตายไปแล้วเดี๋ยวโอ้ มันพ่นแสงด้วยหมอนี่มันตัวใหญ่เกินครับ เราจะสู้ไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ boss ตัวนี้จะลองปราบดูว่าผมเราจะใช้ทุกอย่างที่มีฆ่ามันอุ้ยตัวใหญ่จริงครับ หางเป็นมังกรด้วยครับเอาเรื่องจัดมีสองหัวครับ เอาอุ้ยมีพลังสายฟ้าโหดเกินโหดเกิน อุ้ยระเบิดโอ้ยใจเย็นมีท่านี้โกงครับโคตรแรงไม่โคตรเหลือเราคนเดียวแล้วครับวิ่งก่อนอันตรายมากครับ ไอ้หมอนี่มันตัวโคตรใหญ่มันโคตรเก่งเลยเลยวะเนี่ยเดี๋ยวหมาป่ามาอีก หายเยอะเยอะเกินเดี๋ยวใจเย็นทีละคนอุ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้นั่นกระพ่นแสงมาดิมาดิ ไม่โดนครับไม่โดนในยูยิงฟรีอุ้ยอุ้ยเฉียวหน้าไปนิดเดียวครับเกือบตายเมื่อกี้ บอสมันโหดมากครับ เฉียดตูด วิ่งก่อนวิ่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวโดนเฉยโดนเฉยโอ้ ท่าเมื่อกี้โกงเกินเจ้าใช่ไหม สายมันกีก้า วิใจเย็นไอ้นก คำดาวโบยิงนะ เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่รอบนี้เราใช้กีก้าจะไหวไหมเนี่ย อุ้ย ใส่เข้าไปใส่ไปลูกพ่อยังไม่ยิงนิ่ง กีก้านี่คือไม้เด็ดของเราแล้วเนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับสำหรับกีก้า ไอ้บอสตัวนี้มันโคตรแข็งโคตรแข็งอะตายยากมากครับโอ้ถึกโอ้ ท่าแม่งโกงมากครับไอ้ท่าระเบิดนี่หลบยากมากเลยครับผม โหดจัดเอ้ากีก้าตายหมดแล้วชิบหายแล้ว ไอ้บอสตัวนี้มันเก่งจังวะโคตรโหดเลย หนีก่อนครับ เอาไงดีกับไอ้หมอนี่หน้าเป็นเอเลี่ยนเป็นไดโนเสาร์ที่โดนสิงโดยเอเลี่ยนใช่ไหมเนี่ยตัวมันโคตรดูดิไม่กอดตัวมันใหญ่มากครับ วู้เกือบโดนลำแสงวิ่งก่อน ใจเย็น เย็นครับใจเย็นขอถอยก่อนโอ้ยโอ้โหชิบหายทางตันแล้วโอเคต้องงัดแล้วสินะมาดิอุ้ยโหมันโยกหัวหลบจากเดอะแมทริกพระเจ้าช่วย โหดเกินไปโหดเกินไปแล้วโหดเกินไปแล้ว คุณมาคำรามใส่ใครอะโอเคครับยิงฟรีไปก่อนไอหมอนี่น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่แข็งแกร่งสุดแล้วมั้งครับเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็โคตรโหดอะ โหดมากครับ ตัวใหญ่กว่าไททันอีกครับไอเนี่ยใหญ่มากครับ ถ้าไปสู้ไททันนี่คงจะมันน่าดูครับตัวนี้ เอาเรื่องจัดเอาเดี๋ยวยิงผ่านคอเฉย ตรงคอไม่มี hitbox ไงวะเนี่ยแปลกๆเยียบวู้ เนี่ยครับแขนมันเป็นคิงคองด้วยครับโคตรเฟี้ยว โอ้ มาครับได้เวลาต้องใช้ไม้ตายของเราแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนั่นคือ ไอซ์ไททันหรือยักษ์น้ำแข็งของเรานั่นเองขอเบิกตัวเทพ ไม่ไหวครับ เฮ้มาไอ้ท่านเราก็เคยจับมาแล้วไอ้นี่มันจะไปจับยากอะไรลุยเลยพวกเราลุยมาเลยครับลุยเข้าไปสู้มันมันก็แค่บอลกุ๊ก ตอนนี้เรามาครับยกขโยงมาเลยทั้งทั่วตำบล สุดยอดครับฟาดไป อุ้ยอุ้ยโหดมากฟาดไป ลุ่มเราต้องชนะครับบอสตัวนี้ถ้าเราฆ่าได้แล้วก็เราจะได้มันเป็นพวก นี่แหละจัดการมัน ตัวใหญ่มากครับพอไอ้ท่านเลย อุ้ยร้อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเธอโคตรอะไรวะเนี่ยมันถึกเกินไปหรือเปล่า โอ้ ลุมขนาดนี้ ไม่มีท่าที่จะบาดเจ็บเลยครับมันโหดมากอุ้ยแข็งเขาแข็งสวยนี่ก็ใส่ดิ อุ้ยอุ้ยลอยสูงเกินครับแป๊บนึงปืนร้อนจัด นี่ต้องเจอ ของวิเศษเรา หมัดนัวร้อยหมัดท้วน มาดิ แทงไปแทงไป ว้าวเรา ว้าวเจอพลังหมัด ใส่ไม่ยั้ง ต่อยแม่งอย่างเงี้ยเลยมาเอาก่อนไม่จะตายมาดิ ต่อยไป เรา
A few moments later.
สู้มาโคตรนานเลยพระเจ้า <laughs> จะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยตายไป16 17ตัวแล้วครับ แม่อาจจะตัดออกบ้างนะครับตอนตายอย่าเห็นจนเบื่อเลย <laughs> วิ่งแข็งก็ใส่ฟรีโอ้เราต่อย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 มันเอาขาออกมันจะเอาขาไปไหนวะขอต่อยหน่อย อ๋อใส่โอ้เรา ร้อยบาท ต่อยเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก วัดกันไปเลยวัดกันไปเลย วิเลือดออกแล้วครับมันเลือดออกแล้วเอาเรื่องมันเลือดออกแล้วตัวไปมันเลือดออกแล้ว ใส่ทุกอย่างที่มี มันเลือดออกแล้วครับเราก็จะชนะแล้วทุบโอ้ สุดยอดครับ จะตายแล้วจะตายแล้วเอามัน บอลตัวนี้มันโหดใช้ได้ ลุย เน้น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  เรียบร้อยไหมครับนิ่งงี้โอ้ เรียบร้อย นี่เป็นบอสที่สู้ยากที่สุดเท่าที่เคยสู้มาเลยครับเนี่ย ตายไปเป็นสิบสิบศพอะ <laughs> ตายเยอะมากครับแต่อาจจะตัดออกบ้างครับผม โอ้สู้นานมากครับ ครึ่งชั่วโมงได้อะตัวเนี้ย หมดจัด ตายสิวะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับผมว่าโหดขนาดไหนครับสำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ ไททันไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่ที่สุดอีกต่อไปครับเมื่อเจอกับไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ครับผม โคตรใหญ่ ไปโคตร ตัวใหญ่กว่าเยอะเลยครับ หุยหุยหุยต่อยเร็วมากทุบไปอู้ไททันเลือดออกครับ โหดจัดนะครับ หางฟาดไปสายฟ้ายังไงตวัดไปทีโอ้ ร่วงไปแล้วครับ ไททันสู้ไม่ได้เลยครับตัวเดียวสู้ไม่ได้ครับ โอ้ยอย่างเงี้ยต้องลองลุมครับผม หมาอุ้ยนัวนัวจัด ไททัน3ตัวครับประทะกับไดโนเสาร์คอยาวที่แข็งแกร่งที่สุดยังไง ทุบไปอุ้ยเลือดออกแล้วครับยังไงสะบัดหาง สายฟ้านี่มันโหดจริงๆครับ เอาเรื่องกูตายไปแล้วตัวหนึ่งกระทืบไปช็อตนี้ไททันวิ่งหนีครับสู้ไม่ได้เลือดออกแล้วครับผมช็อตนี้เอาหางตวัดไป เลือดออกยังไง ช็อตนี้บับเรียบร้อยครับ โหดเกิน ตัวหนึ่งกำลังจะหนีครับโอเค เดี๋ยวเราเก็บงานเองไป จะหนีไม่ได้ หวาบอะไรก็หวาบมาใส่เราไปปับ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  หมดจัด โอ้เรื่องจะจัดครับโคตรมัน วู้ ใส่กีก้าเลยโอ้โหโคตรโหดยังไงครับกีก้าเลือดออกแล้วโอ้โหโหดจัดครับกีก้ากลายเป็น ลูกเจี๊ยบเลยครับตัวเล็กจัดครับมาเจอตัวนี้เข้าไปครับผมเอาเรื่องฆ่ามัน สะบัดหางปับ ถึกอยู่ครับสำหรับกีก้าถึกมากเลือดออกแล้วยังไง หลุมเข้าไปกัดครับช็อตนี้กลับไปที่ขาหลังครับผม อุ้ยสองคนยาวโคตรโหดเอาเรื่องจัดครับ เอาฆ่ามันดิฆ่ามัน โอ้ยคำรามครับคำราม โอ้ยดูความใหญ่อลังการขนาดนี้ครับเอาเรื่องจะจัดใครจะไปสู้ได้ครับตัวนี้ โอ้โหดเลย ยังไง สะบัดหางบับโอ้โห ยังไงตัว เรียบร้อยครับ โคตรโหดเลยครับไอตัวนี้ โอเคครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไร ติดตามรอเลยครับผมแล้วเจอกัน See you นะครับ